ครับวันนี้ก็จะพามาอ่านดูเส้นสำคัญนะเส้นสำคัญที่มันทำงาน บนเส้นฝ่ามือนี้นะครับ เส้นหลักๆที่มันให้ความหมายที่มันถูกกำหนดไว้แล้วว่าแนวทางของชีวิตจะเจอไปประมาณไหนอย่างนี้นะครับ มือนี้เลยนะครับมือที่เจ้าของมือนี้อนุญาตให้สามารถนำลงได้นะครับ ดูต้นเส้นและปลายเส้นวาสนาคือเส้นสีน้ำเงิน และเส้นสีฟ้านะครับ อันนี้คือจะให้เป็นแทนด้วยเส้นวาสนานะ เส้นวาสนาต้นเส้นเกิดจากส้นข้อมือตัวนี้นะปลายทางเข้าในล่าลำบากแต่เป็นง่ามด้วยที่นี่นะ และแนวทางของวาสนามีความโค้งความสายด้วยนะครับ โค้งสายลักษณะอย่างนี้ด้วยว่ามีความไม่แน่นอนบวกเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งเพราะตำแหน่งที่ต้นเส้นขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเนินที่พูดถึงเรื่องการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงของวาสนาวิถีชีวิตอยู่แล้วเป็นต้นทุนเดิมผู้มีวาสนาแบบนี้ชีวิตต้องดิ้นรนก่อนช่วงแรก เป็นคนที่ไม่ชอบงานประจำด้วยแหละ นะใครที่มีเส้นแบบนี้ กี่คนกี่คนก็คือทำงานไม่ชอบงานหนึ่งงานเดียวอยากจะเปลี่ยนอาชีพออกมาทำในลักษณะอิสระมากกว่าที่จะเป็นงานประจำเพราะต้นเส้นมันบอกว่าการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงของวาสนาวิถีชีวิตมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอ นะครับ และยังมาบวกกับเส้นตัวนี้เส้นสีส้มนี่คือเส้นวิ่งเต้น วิ่งเข้าหาเส้นอาทิตย์เนี่ยตัวนี้สำคัญเลย หมายความว่าชีวิตนี้จะเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการลักษณะวิ่งเต้นเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อสร้างฐานะเพื่อสร้างเสริมความสิ่งที่มันดีๆให้กับความมั่นคงของตัวเองก่อนสองตัวที่มันวิ่งเต้นเข้ามาหาเส้นอาทิตย์ก็คือการเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนงานหางาน หางานหาอาชีพอะไรที่มันจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จตามแนวของเส้นอาทิตย์ ที่มันเกิดออกไปจากเส้นสีน้ำเงินก็คือเงินและงานนะครับเงินงานและชื่อเสียงของตัวนี้จึงเป็นคนที่มีเครดิตนั่นแหละด้วยส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีเครดิตดีนะมีความน่าเชื่อถือมีเกียรติในสังคมในแวดวงงานนะครับวาสนาส่วนหนึ่งก็มาเกิดตัวนี้เกิดบนเส้นสมองนี่ออกมาจากส่วนนี้ด้วยตัวนี้เป็นตัวเข้ามาเสริมนี่ มันจะพันกันหลายเส้นอยู่ทั้งเส้นสีเขียวพูดถึงเรื่องของธุรกิจการเจรจาการติดต่อการค้าการลงทุนเข้ามาอีกนะครับ หมายความว่าวาสนาของเจ้าตัวเนี่ยจะต้องเกี่ยวพันในเรื่องของการงานการค้าการขายการติดต่อทำอะไรขึ้นมาเนี่ยสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ แค่อย่างหนึ่งอย่างเดียวแล้วทีนี้นะเพราะตัววิ่งเต้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกกังวลใจอยู่เสมอเมื่อบวกกับเส้นอาทิตย์ที่ยาวๆนะครับเมื่อบวกกับวาสนาที่มันยังไม่ได้ดั่งใจทำอะไรไปเนี่ย มันจะออกแนวประมาณว่าไม่นานก็จะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนอยากจะไปทำอยากไปค้าไปขายตัวอื่นเนี่ยอย่างนี้คิดไปอย่างนี้นะ ในมือซ้ายมันบอกอย่างนี้นะและตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันเป็นกำหนดอีกแบบหนึ่ง ตัวเส้นอาทิตย์ที่มาลงในช่องเสียหายเนี่ยนะหมายถึงว่าตัวนี้มันพร้อมจะมีเรื่องเสียหายเสียเงินอยู่เหมือนกัน เพราะการที่มันมีเส้นแบบนี้นี่ชี้ๆนี้มันคือการเสียหายไปนี้เกิดจากการเอาไปลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับขาดทุน เสียหายการเงินนะ การที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็คือได้เงินอยู่เนี่ยเส้นต่างๆขึ้นนี้นี่คือได้เงินเข้ามาอยู่เรียกว่าทั้งเสียทั้งได้ เป็นวาสนาพึ่งตนเองบริหารงานด้วยสมองเพราะมาดูกับมือข้างขวาเนี่ย เนี่ยวาสนาสีน้ำเงินไหมขึ้นที่เส้นชีวิตอ้อมเนินสุขขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราพึ่งตนเองแล้ว เส้นชีวิตสั้นทั้งสองมือเนี่ยเรียกว่าไม่กลัวการโยกย้ายพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าหากสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงที่เจ้าตัวคิดว่ามันจะดีขึ้นก็จะทำนะครับเพราะต้นเส้นการที่มันแตกลงมาเป็นง่ามข้างล่างนี่มีลักษณะเป็นเกาะตัวนี้มันแฝงทั้งดีแฝงทั้งเสียเมื่อบวกกับเส้นสีเขียวก็เหมือนกันจากตำแหน่งนี้โยงเข้าหาตำแหน่งเนินโลกก็มีทั้งดีมีทั้งเสียที่ซ่อนกันอยู่เหมือนกัน ข้อดีทำงานอะไรมี กฎมีระเบียบอยู่แต่มันก็มาพร้อมความร้อนใจกังวลใจสิ่งที่รบเร้าเบียดเบียนตัวเองอยู่เสมอเช่นกันเพราะมันติดกับวาสนาที่ยังไม่ได้ดั่งใจเมื่อคำว่ายังไม่ได้ดั่งใจเข้าล่าลำบากนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าการเงิน เงินงานที่ทำมันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้ตามเป้าหมาย พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางครั้งบางทีทำไม่นาน อาจจะเปลี่ยนใหม่ไปทำอาชีพอื่นแล้วอย่างนี้นะเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวบีบตัวเร่งรัดของตัวเองสีเขียวบวกกับตัวนี้ ต้นวาสนาที่เป็นเกาะนี้ด้วยมันเลยเป็นสิ่งที่เสียข้อดีการที่มันแตกเป็นล่านี่คือพยายามที่จะยึดโยงหาอาชีพหลายๆอย่างเข้ามาทำเพื่อพยุงฐานะของตัวเองไงแต่ข้อเสียเนี่ย มันจะทำให้ก่อเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าต้นทุนวิธีคิดการทำมาหากินน่ะดีคือพร้อมที่จะหาเงินอยู่เสมอ แต่ความสำเร็จในเส้นวาสนาที่มันส่อแสดงมาแต่ละเส้นมันยังขาดความสมบูรณ์อยู่เพราะแนววาสนามือข้างขวาก็เช่นกันมันมีขาดมีแหว่ง เนี่ยในส่วนนี้นะครับมีเส้นปัญหาเส้นอุปสรรคมาขวางอีกในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
การร้อนใจการมีหนี้เป็นสินหรือปัญหามันพร้อมจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอความไม่สมบูรณ์แบบทางการเงินมันก็เลยเกิดขึ้นเพราะ แนววาสนาจากตัวนี้ว่าโชคดีเงินคล่องมันเส้น ขาดกระท่อนกระแท่นด้วยนะครับก็คือเนี่ยมันวิ่งมาแค่นี้ มันก็หายแล้วก็มาต่อไปอีกทีเนี่ยแล้วก็มาหยุดแล้วมาสะดุดเนี่ยแล้วมันเป็นช่วงของสะดุด หมายความว่ามือขวาเนี่ย ในการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยมันก็ลำบากอยู่ เงินที่ได้มามันก็ไม่ได้ตามเป้า เลยเป็นการเปลี่ยนการโยกย้ายเพราะเส้นชีวิตข้อเสียของมันก็คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนที่ทำงานไปเรื่อยอีกเหมือนกันนั่นเองนะ คือมือนี้หาเงินนะมันหาเงินได้ในลักษณะชั่วครั้งชั่วคราว มันดีไม่ยาวไม่ต่อเนื่องเพราะเส้นวาสนาเป็นเส้นวาสนาไม่สมดั่งใจทั้งมือซ้ายมือขวา หรือสิ่งที่หามาได้แล้วมันไม่พอกับรายจ่ายด้วยนั่นเอง ก็คือเส้นนี้วาสนาเนี่ย นี่จุดหนึ่ง มันขาดเยื้องกัน แล้วมีวาสนาโศกเศร้าเข้ามาอีกตัวนี้ มันเศร้าเรื่องอะไรมันก็เรื่องเงินเรื่องงานนั่นแหละมันพูดถึงเรื่องเงินเรื่องงาน ในในส่วนนี้ เงินงานมันไม่คล่องมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยนะ มันก็เลยทุกข์เลยเศร้าไงทีนี้ปัญหาหนี้สินไงนะ เนี่ยก็คือจุดนี้นะมันทำให้ก่อนนี่เนี่ย ร้อนใจเนี่ย ต้นวาสนามีเกาะเนี่ยเสียหายนะครับในตำแหน่งตัวนี้มันเป็นตำแหน่งที่หมุนเวียนอยู่เสมอ คือโครงสร้างหลักโครงสร้างหลักของมือเนี่ยคือวาสนาเส้นชีวิต เส้นอาทิตย์เส้นสีเขียวเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดทิศทางไว้แล้วนะครับ เงินที่มันได้มาก็เนี่ยก็คือส่วนนี้นำความสำเร็จมาเนี่ยแต่มันก็อยู่ช่วงหนึ่งไงตัวนี้สีฟ้าเนี่ยเป็นวาสนาตัวนี้ คือเป็นช่วงที่พีคขึ้นมาก็ช่วงตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นมาแหละเนี่ยช่วงยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นมามาเรื่อยๆแต่พอหลัง สามสิบสี่สามสิบห้าขึ้นมาเส้นมันแผ่วตัวนี้เส้นมันแผ่วเนี่ยเส้นเล็กๆมันแผ่วมันจางลงไป ในจากจุดนี้ขึ้นมาเป็นเส้นที่ชัดอยู่ ตัวนี้ แต่พอมาถึงจุดนี้เส้นมันก็แผ่วหายไปเลย วาสนาก็เป็นวาสนาร้อนใจอีกทีนี้เห็นไหมข้างบน
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เรียกว่ายิ่งอายุมากมันก็จะมีเรื่องให้ร้อนใจทุกข์ใหญ่กับเรื่องเงินเรื่องงานอีกนั่นแหละ เนี่ยมันเลยหนีตัวนี้ไม่พ้น ความร้อนใจเนี่ยร้อนรนในตัวเองเนี่ย วิธีแก้คืออย่าเปลี่ยนบ่อยมากจนเกินไปนะครับ คือประมาณว่า ช่วงหนึ่งทำงานแล้วมันได้เงินได้ดีอย่างนี้นะ แล้วพอทำไปสักพักมันไปเจอปัญหาเจออุปสรรคสภาวะอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยมันก็เลยจะเปลี่ยนไง ก็เลยจะไปเปลี่ยนอาชีพทำอะไรใหม่ตามตัวนี้ตามที่ตัวเส้นวิ่งเต้นเนี่ย มันสื่อถึงเส้นแนวของเส้นอาทิตย์ไว้อยู่แล้วนะเลยกลายเป็นวิ่งเต้นเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยนะครับการไปเริ่มใหม่มันก็เท่ากับว่าเงินน่ะก็ต้องไปกู้ไปยืมมาใหม่มาลงทุนใหม่เพราะเงินที่มีอยู่ค้างเก่าเนี่ยมันไปทำกับสิ่งที่ทำมาอยู่มันยังไม่ได้กำไรมาหมดไง มันเลยก่อหนี้สะสมนะครับ แต่เส้นนี้เส้นนี้ในหลักฐานเนี่ย คือเนินหลักฐานเต็มดีแต่เส้นไม่สวยสีเหลืองโผล่ขึ้นมาคือเส้นโชคแต่มีโชคจากสิ่งที่อยู่ในหลักฐานที่เป็นหลักเป็นฐานของตัวเองนะคือประมาณว่าอะไรล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดยืนที่ทำทำอะไรแต่คิดอยากจะขายมันก็จะขายได้แต่ ไม่เกินอายุห้าสิบสี่ปีนะครับถ้าจะขายได้เพราะดูจากเส้นข้างบนนี้ด้วยประกอบกับจุดนี้จะอยู่ในช่วงอายุไม่เกินห้าสิบสี่ปีหากจะขายอะไรได้เพราะตัวนี้เราว่าจะมีสิ่งที่ได้มาจากหลักฐานอยู่นั่นเองนะครับ เพราะปัจจุบันอายุสี่เก้า สี่เก้ามันตกตัวนี้เนี่ย ตกในตำแหน่งนี้พอดีนี่ เนินร้อนรนเนี่ยการงานเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ย้ายร้านย้ายงานเนี่ยก็คือตัวนี้ เลยอยากจะเปลี่ยนอยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้นมาก็คือโซนนี้นะ ทำไมจึงว่าช่วงนี้จะห้าสิบสี่ปีดีเพราะมันจะเข้ามาอยู่ในโซนนี้ อายุ นับตามเนินจะเข้ามาอยู่ในโซนใต้นิ้วนางเพราะเส้นในฝั่งนี้เห็นไหมมันสวยขึ้นมาเนี่ยมีเส้นสีแดงสีเขียวสีอะไรที่มันตัดกันเป็นลักษณะเป็นตัว วี เนี่ยเลยให้ไม่เกินห้าสิบสี่ปีถ้าจะมีเงินที่อะไรเข้ามาในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ครับก็มีประมาณนี้สำหรับมือตัวอย่างนี้นะครับ ก่อนจบขอบอกไว้ว่า ความขยันไม่ใช่หนทางความร่ำรวยความขยันไม่ใช่หนทางความสำเร็จเพียงอย่างเดียวแต่ความสำเร็จความร่ำรวยของชีวิตมันต้องเพิ่มมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแนวทางความคิดการเปลี่ยนวิธีคิดจากรูปแบบเก่าๆเดิมๆนะครับเมื่อเปลี่ยนความคิดใหม่มองวิถีชีวิตใหม่คิดบวกใหม่บวกความขยันที่มีอยู่ในตัวเองแล้วนั่นแหละมันจึงจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความร่ำรวยนั่นเองนะครับ